สวัสดีครับวันนี้พี่จะมารดต้นไม้
ครับสวัสดีครับ
นี่
มีต้นอะไรบ้างครับ
ไม่รู้เลย
เอา
<laughs> น้องกำลังศึกษาอยู่
แล้วก็ศึกษาอยู่
ใจเย็นๆนะเพื่อนๆ
ใจเย็นๆนี่นะ
น้องค่อยเป็นค่อยไปเด้
ฮะ
สาอยู่
นี่ครับ นี่ครับ ต้นทุเรียน พี่เปาครับ ครับ อยู่ตรงโนน
ยอดมันโดนไก่จิก
นี่ครับพี่เปา
ไอ้หนุนรถด้วย ยังไม่ได้รถสักอัน
ไม่ไม่ไม่ ไม่ลดไอ้นี่เยอะ บ้านนี้เพิ่งย้ายทุเรียนลงเข่งไงเห็นไหมเนี่ย
นี่ครับ
รถด้วย
นี่ต้นขนุนครับ
รถด้วย
นี่
พอแล้วไม่ลดแล้วอ่ะลดต้นนู้นไปลดต้นนู้นอ่ะถอยถอยดิ
น่าจะเป็นส้มโอครับต้นนี้
จะรถต้นนี้
ไม่เอาไม่เอาไปถอยทางนู้นจะล้างดินก่อนถอยไปยืนทางนู้น จะล้างขี้ก่อน
อะไร
ไปยืนทางนู้น
ป้า
อะไร
ไม่ ปัน ป้าลงมามันอยู่ใน มันอยู่ในอ่างมันอยู่ในกระติกน้ำอ่ะ
มันไปอยู่ได้ไงอ่ะ
น้ำ
เอาไปรถนู่น
ห้าม เขารดเป็นแต่ห้ามไปยืนตรงดิน ยืนอยู่ข้างบนเลยครับเขารดน้ำ
เอา
เขารดน้ำต้นทุเรียนให้ปลาเขาครับ
เอา
มา
นี่ครับ
ซับแขนเสื้อดึงขึ้นมา
เพื่อนๆดูนะครับ
สองข้างดึงขึ้นเยอะๆเออน้ำย้อยๆยกสูงสูง
สูงครับ
เอาเปล่าอย่า ป้าใจหนูดม หนูดมนี่เหม็นไหม
ไม่ไม่ไม่
เร็วๆเดี๋ยวป้าจะให้หนูฉีดปุ๋ย ทำดีๆเร็วๆเดี๋ยวป้าจะกี่โมงวะต้องไปบ้านนู้นอีก
นี่ครับ
แม่ชอบแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ แม่ให้ใส่ๆอย่างนี้ เออ เก่งสุดๆเลย
ห้าโมงหรือกี่โมงวะเนี่ย
เก่งสุดๆเลย
มาดูในการไม่รู้
อืม ฝากกดติดตามอะไรครับ
ช่อง BABY อั่งเปาด้วยนะครับพี่เป็นกำลังใจให้พี่อั่งเปาด้วยครับ
ดูน้ำดูน้ำดูน้ำ
บ๊ายบาย
อ่าดีครับ
อัดคลิปอยู่อ่ะ
ครับครับ
ป้าทำมันไหลลงมาล่องอ่ะ แม่ชอบแบบนี้นะป้า สูง
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวนี้มันทลายลงมา
อ่าโบกมือบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีครับ
น้องอยู่แค่นั้นนะ
ป้า
ไม่อยู่แค่